สวัสดีครับผมหมอย้งนะครับหมอย้งเป็นหมอสูครับมีคำถามถามหมอมาครับว่าภาวะมีบุตรยากเกิดขึ้นจากสาเหตุอะไรบ้างคะ ก่อนอื่นต้องทราบก่อนครับว่าภาวะมีบุตรยากคือภาวะที่คุณผู้หญิงกับคุณผู้ชายเนี่ยมีเพศสัมพันธ์กันปกติทุกสัปดาห์เป็นประจำต่อเนื่องกัน1ปีขึ้นไปนะครับแล้วไม่มีบุตรสักทีอันนี้ถือว่ามีบุตรยากครับ หรือว่าถ้าคุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชายเนี่ย มีอายุค่อนข้างเยอะแล้วโดยเฉพาะคุณผู้หญิงที่มีอายุใกล้ๆ35แล้ว ถ้าภายใน6เดือนเราใช้วิธีการนับวันไข่ตกใช้วิธีการดูวันไข่ตกตรวจหาที่ตรวจตกไข่แล้วเช็คนับวันกันแล้วมีเพศสัมพันธ์กันใกล้วันไข่ตกแล้วภายใน6เดือนยังไม่ท้องสักทีอันนี้ก็ถือว่ามีบุตรยากนะครับก็ต้องไปพบคุณหมอสูครับเพื่อจะได้หาสาเหตุครับว่าเกิดจากอะไร ทีนี้เรามาเข้าประเด็นนะครับว่าสาเหตุจริงๆเกิดจากอะไรได้บ้าง ก็ต้องดูครับว่าในการมีลูกนะครับหรือมีบุตรเนี่ยจะต้องมีความสมบูรณ์ทั้งสองฝ่ายครับทั้งฝ่ายชายและก็ฝ่ายหญิง ฝ่ายชายเนี่ยง่ายๆครับก็คือตรวจน้ำอสุจิของคุณผู้ชายครับว่า ตัวอสุจิเนี่ยแข็งแรงดีไหมมีปริมาณเท่าไหร่มีรูปร่างเป็นยังไงสามารถที่จะเจาะไข่มีปฏิสนธิได้หรือเปล่านะครับ ส่วนฝ่ายหญิงเนี่ยไอต้องตรวจเยอะกว่าของคุณผู้ชายครับก็คือต้องไปตรวจภายในนะครับเช็คดูลักษณะของช่องคลอดปากมดลูกว่าปกติดีไหมปากมดลูกมีตีบไหมมีตันไหมนะครับแล้วก็ต้องอัลตราซาวด์ครับเพื่อเช็คดูภายในข้างในนะครับว่ามดลูกขนาดปกติไหมมีเนื้องอกอะไรหรือเปล่า บริเวณเยื่อบุโพรงมดลูกตรงกลางครับว่ามันหนาตัวพอเพียงสำหรับมีการฝังตัวของตัวอ่อนหรือเปล่านะครับ นอกจากนี้คุณผู้หญิงก็ต้องอัลตราซาวด์รังไข่ทั้งสองข้างด้วยครับว่า มีขนาดปกติไหมมีซีสหรือมีเนื้องอกอะไรหรือเปล่าแล้วในช่วงที่วันไข่ตกเนี่ยมีขนาดของไข่เนี่ยที่กำลังจะตกเนี่ยปกติดีหรือไม่นะครับ นอกจากนี้ทั้งของฝ่ายชายและก็ฝ่ายหญิงจะต้องตรวจสุขภาพประจำปีเช็คสุขภาพทั่วไปด้วยครับว่ามีโรคอะไรแทรกซ้อนหรือเปล่ามีโรคประจำตัวอะไรแทรกซ้อนหรือเปล่าซึ่งอาจจะเป็นสาเหตุทำให้มีบุตรยากได้เหมือนกันนะครับ สรุปก็คือ ภาวะมีบุตรยากเนี่ยส่วนใหญ่มักจะพบในคุณผู้หญิงที่อายุเกิน35ขึ้นไปส่วนคุณผู้ชายเนี่ยก็จะอายุเกิน 40-50 ขึ้นไปนะครับถึงจะเริ่มมีภาวะมีบุตรยากนะครับในการจะมีบุตรได้เนี่ยต้องมีความสมบูรณ์ทั้งฝ่ายชายและก็ฝ่ายหญิงฝ่ายชายก็คือตรวจหาสเปิร์มฝ่ายหญิงก็คือไปอัลตราซาวด์ดูมดลูกรังไข่ว่ามันปกติดีหรือไม่นะครับ และถ้าให้ดีต้องไปพบคุณหมอสูเฉพาะทางทางด้านมีบุตรยากนะครับหรือไปคลินิกผู้มีบุตรยากหรือว่า infertile Clinic เพื่อให้คุณหมอตรวจให้ละเอียดนะครับจะได้รีบหาทางช่วยให้มีบุตรให้เร็วที่สุดนะครับ ด้วยความห่วงใยในสุขภาพของคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายทุกคนเสมอนะครับจากใจหมอย้งครับ